และใน EP นี้นะครับเมื่อเราทำการทำ Mastering เสียงในงาน Production เสร็จแล้วนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายเลยจริงๆแล้วนะครับ เราก็ต้องทำการ Export ไฟล์ไปใช้งานนั่นเองนะครับ วิธีการ Export นะครับง่ายๆเลยนะครับ ให้เราทำการนะครับ ลากคลุมทั้งหมดนะครับ ในลักษณะนี้นะครับ อย่าลืมนะครับ ต้องอยู่ในโซนด้านล่างนะ ถ้าอยู่โซนบนนะครับ จะเป็นการป้ายนะครับ ทำการลากคลุมทั้งหมด และกด Shift P อย่าลืมเปลี่ยนภาษานะครับ Shift P นะครับผมเพื่อทำการคุม แต่ในกรณีที่เรามีเสียงที่เป็น เสียงพวก delay นะครับ เสียง reverb นะครับ เราต้องมาเช็คว่ามัน delay สุดที่เท่าไหร่นะครับ แล้วก็มาปรับตัว mark out ตรงนี้อีกทีหนึ่ง นะครับ ผมว่ามันสิ้นสุดเสียงน่าจะประมาณตรงนี้นะครับ ผมก็ทำการ คุมนะครับ ตัวข้างบนเนี่ยมันเหมือนเป็นการคุม mark in mark out นะครับ หรือถ้าในโปรแกรมนี้เรียกว่า loop นะครับ เป็นการคุมว่าเราจะ ฟังช่วงไหน หรือให้มันวนช่วงไหน หรือว่าเป็นการคุมเพื่อทำการ export ก็ได้เช่นกันนะครับ เมื่อทำการคุมเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เรามาที่ Song นะครับ แล้วก็ เลือกที่ export mix down นะครับ หรือคีย์ลัดของมันก็คือ Ctrl E ถ้าเป็น Mac ก็จะเป็น Command E นะครับ กดคลิกเลย เมื่อคลิกแล้วนะครับ มันก็จะมีหน้าต่างแบบนี้ให้เราตั้งหาที่อยู่ให้กับมันก่อนนะครับ โดยปกติแล้วนะครับผม มันจะอยู่ในโฟลเดอร์เดียวกับที่เราตั้งโปรเจกต์ไว้นะครับ แล้วก็จะอยู่ในโฟลเดอร์ที่ชื่อว่า mix down นะครับผม ในที่นี้ผมก็จะเลือกค่าเป็น default แล้วกัน นะครับ หรือว่าจะเลือกเป็น desktop ก็ได้นะ อันนี้แล้วแต่นะครับ แต่ผมเลือกเป็น default ของมัน นะครับ file name ก็ตั้งชื่อเลยนะครับ เป็นงานอะไรนะครับ พิมพ์ให้ชัดเจน spot วิทยุ นะครับ ช่วง รถไฟฟ้านะครับ สถานีบางบัว อะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็ถ้าเป็น Master นะครับ เป็น Final ก็แนะนำนะครับ ตั้งให้เป็น Final ด้วย นะครับผม เพราะว่าเขาจะได้รู้ว่าอันนี้คืองานสุดท้ายแล้วนะอะไรเงี้ย ไม่ปรับเปลี่ยนแล้วอะไรเงี้ยนะครับ ทีนี้ สิ่งที่เป็นประเด็นนะครับก็คือเรื่องของ format นะครับผม ให้เราเลือกเป็น wave file นะครับ ใน resolution 24 บิตและ 48 kHz resolution และ sample rate นี้นะครับ เขาใช้ในงาน production นะครับ งานวิดีโอ งานฟิล์ม งานภาพยนตร์นะครับ ก็ยังใช้ใน resolution นี้อยู่นะครับ แต่ถ้าเป็นระดับ CD quality นะครับก็จะเป็น 16 บิต 44.1 kHz นะครับ แต่ถ้าเป็นนะครับ ไฟล์ MP3 นะครับ มันจะถูกบีบอัดนะครับ ถ้าจะใช้ไฟล์ MP3 จริงๆ ก็ตั้งเป็น sample rate 48 kHz ก็ได้นะครับ แต่ว่าตัว bit rate ตั้งเยอะๆหน่อยก็จะได้คุณภาพที่ดียิ่งขึ้นนะครับ แต่ ไฟล์ MP3 นะครับ จะเป็นไฟล์ที่เรียกว่าเป็น compressed file นะครับคือไฟล์ที่ถูกบีบอัดแล้วนะครับ แต่ถ้าเป็น WAV file นะครับ กับ AIFF นะครับ จะเป็นไฟล์ที่เป็น uncompressed file ก็คือไฟล์ที่ไม่ถูกบีบอัดเลยนะครับผม ซึ่งคุณภาพมันก็จะดีมากๆ แต่แลกมาด้วยกับ ขนาดไฟล์ที่ค่อนข้างใหญ่นะครับผม ต่างกันยังไง WAV file กับ AIFF ไฟล์นะครับ WAV file นะครับผลิตโดย Windows นะครับ แต่ถ้าเป็น AIFF ไฟล์จะเป็นไฟล์ของ Apple นะครับฝั่ง Mac แต่ในปัจจุบันนี้ก็ใช้งาน cross กันได้แล้วนะครับ ก็คือใช้งานร่วมกันได้แล้ว แต่ถ้าชัวร์ๆเลยนะครับ ก็เลือกเป็น WAV file นะครับ ชัวร์ที่สุด นะครับ แล้วก็เลือกเป็น 24 บิต 48 kHz นะครับผม Export Range นะครับ ตรงนี้สำคัญนะครับ ที่ผมให้เพื่อนๆนะครับทำการ loop ไว้ตรงนี้นะครับ หรือว่าคุณผู้ชมทำการ loop ไว้นะฮะ ก็เพื่อตรงนี้แหละนะครับ ให้เรา export between loop ก็คือระหว่างใน loop ตรงนี้ นะครับผมซึ่ง มันก็จะทำการวิเคราะห์มาแล้วนะครับ ว่าประมาณกี่นาทีนะครับ ก็ 1 นาทีนิดๆนะครับ แล้วก็ output นะครับ ก็เลือกเป็น main นะฮะ mono ตรงนี้ไม่ต้องติ๊กนะครับ ถ้าเลือก mono ปุ๊บ มันจะ export เป็นไฟล์ mono นะครับผม ที่เหลือนะครับ จริงๆไม่ต้องติ๊กก็ได้นะครับ ไว้ write tempo to audio file นะครับ ก็ มันจะเขียนค่า tempo ค่าจังหวะตรงนี้ไปด้วย จริงๆไม่ต้องติ๊กก็ได้ครับ แล้วก็ปิดหลังจากที่ export เสร็จ อันนี้ก็เลือกก็ได้นะครับ ผมก็เลือกประมาณนี้แล้วกัน นะครับผม ส่วนตรงนี้นะครับ real time processing นะครับ ถ้าเรากดติ๊กเมื่อไหร่นะฮะ export 10 นาที มันจะใช้เวลา 10 นาทีนะครับผม export ครึ่งชั่วโมง ใช้เวลาครึ่งชั่วโมง เป็นแบบ real time นะครับ เพราะฉะนั้นสมัยนี้ไม่ต้องใช้แล้วนะครับ ใช้เป็นแบบเป็นออฟไลน์ก็ได้นะครับ ก็ค่อนข้างเร็ว นะครับ ก็คุณภาพก็ไม่ต่างกันเท่าไหร่แล้วนะครับ ในปัจจุบันนะฮะ โอเค เมื่อเสร็จแล้วให้เพื่อนๆ หรือคุณผู้ชมนะครับ กดโอเค มันก็จะทำการ export ไฟล์ รอสักครู่หนึ่งนะครับ ไม่นานมาก ในระหว่างนี้นะครับ ถ้าไฟล์ของเรามีการ peak นะครับ หรือมีเสียงแตกเกิดขึ้น ตัวโปรแกรมเนี่ยจะทำการแจ้งเตือนขึ้นมาเลยว่ามันมีเสียง peak เสียงแตกนะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดแบบนั้นเรากด cancel แล้วก็ไปจัดการใส่ limiter และ balance เสียงใหม่ให้เรียบร้อยนะครับผม โอเค เมื่อเราทำการนะครับ Export เสร็จแล้วนะครับ มันก็จะได้ไฟล์ wave ขึ้นมา 1 ไฟล์ แล้วเราก็ดับเบิลคลิกเข้าไปเช็คนะครับ ว่าใช่สิ่งที่เราทำหรือเปล่า นะครับผมก็เช็คให้จบนะครับ ควรจะเช็คให้ดีนะครับ ก่อนที่งานจะถูกเผยแพร่ออกไปนะครับ อย่าให้มันมีเสียงอะไรแทรกซ้อนเข้ามานะครับ หรือว่าเสียงไม่พึงประสงค์อะไรพวกเสียงน้อยอะไรพวกนี้นะครับ ก็พยายามเช็คให้ละเอียดนิดนึงนะครับ อันนี้ก็จบแล้วนะครับในการ Export งานนะครับผมและในตอนหน้าผมจะมาแนะนำวิธีการใช้การทำเสียงวิดีโอนะครับในโปรแกรม Studio One แล้วก็การ Export วิดีโอนะครับผมเจอกันใหม่ใน EP หน้าครับ